นมมือไว้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสุปฏิปคันธามาราอนิธิพังปะโหปุปังพุทเนตวาภาปิชิภโวเทวโยมหาปัญโยธาดิโสปิตกาสยังนิพพานังปรมังสุขังสาธุพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาโภควันตาตีนังรัตนานังปูสังกโรมายังธนปะทังยาติเม ธรรมจิโตสัพพโสทิงภวันตุโน สัพเพกาเมจารูเปสิริสิคารตเตจันตริเควิมาเน ทีเปรเทจคาเมตรุวนาคหเนเคหวตุมิเกเต ภุมมาเจยันตุเทวาสระทระวิสเมยขคันธพนาอาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวะระวัจนังสาทโวเมสุนันตุ ธรรมสวนกโนอยัมมทันตาธรรมสวนกโนอยัมมทันตาธรรมสวนกโนอยัมมทันตา สาธุเทพบุตรเทพราอินพรหมยมยักษ์นาคพุทธมนุษย์ท่านกับทั้งสุบรรณทั้งหลายทั้งปวงภูมิเทวากดีลุขาเทวากดีอากาสาเทวากดีคุณแม่ธรณีเจ้ากดีอาหาคุณรักษาเคหสถานบ้านเฮียนที่นี่ก็ดีตลอดจนถึงโสรสะมหาพรหมสิบหกท่านผู้มีพระเนตรพระกันเป็นที่ประกอบไปด้วยปรปิตะวิสายันขอจงขั้นในขั้นล่าลงมาสู่เคหสถานบ้านเฮียนที่นี่มือนี้ผู้ขาสิเมื่อแจ้งแก่บูชาโศกให้แก่ นายศักดิ์สิทธิ์ปีศานนท์นี่ล่ะ ขอให้เราเทพราเจ้าทั้งหลาย จงลงมาปกปักรักษาเยี่ยมยอพอค่อย นาย ศักดิ์สิทธิ์ปีศานนท์พร้อมทั้งพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนี่ล่ะอยู่ในครอบครัวเฮียนท่านหรือว่าพี่น้องที่มาร่วมการร่วมงานนี่ล่ะก็ขอให้เราเทพราเจ้าจงมาคุ้มครองปกป้องรักษาจะได้พบปัญหาก็จะได้ผ่านอันกา ให้อยู่ดีมีแห้งทุกตนทุกคนตลอดทั้งสัตว์สองเถ่าและสี่เถ่ากับมีแต่ความสุขความเจริญทุกคนทุกที่ภาราตรีการเถิด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยมปี พุทธังสรณังคัจฉามิทุติยมปีธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยมปี สังฆังสรณังคัจฉามิตติยมปีพุทธังสรณังคัจฉามิตติยมปี ธัมมังสรณังคัจฉามิตติยมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ สุนันตุโหนโตนุราเทวราเจ้าทั้งหลายฝูงรักษาวัดว่าศาสนาผู้ผาป่าใหม่ยังเฮียนที่นี่จงเสด็จลงมาเยี่ยมยอก็คอยยังภูมิขาทั้งหลายจนว่าเจ้าเหยาเจ้าเฮียนเจ้าเสียเจ้าพาเจ้าชะตาทั้งหลายฝูงนี้อุปทวะอันตรายภายในและภายนอกจงภัยไรพยาธิเจ็บป่วยปวดยนยิงภูมิขาทั้งหลายมีคำปรารถนาให้หายอุปทวะอันตรายทั้งหลายทั้งมวลแก่เจ้าเสียเจ้าพาเจ้าชะตาทั้งหลาย จงเสด็จลงมาเยี่ยมยอพ่อคอยยังเจ้าวานเจ้าเฮียนนางนี้ทุกตนทุกคน ภูมิขาทั้งหลายจึงได้แต่งเคียงกิญาอุสาพระคออันนี้ถวายแก่ เทพมหาสัตว์เจ้าทั้งหลายเพิ่นบรรยายบอกคือเทวราเจ้าตนหนึ่งอยู่เขาสุเมรุราชจงยัวราญาติลงมาเอาเคียงสักการบูชาพระคออันนี้ทวันเทินเทวราเจ้าตนหนึ่งอยู่เมียงอินทปัฏฐานครขอให้จรเมาเคียงสักการบูชาพระคออันนี้ทวันเทินเทวราเจ้าตนหนึ่งอยู่เมียงลังกาจงเสด็จลงมาเอาเคียงสักการบูชาพระคออันนี้ทวันเทินนุราเทวราเจ้าตนหนึ่งอยู่ทิศบูรพาสะเขียนมาให้เป็นเหตุแก่เจ้าเหยาเจ้าเฮียนเจ้าทงเจ้าเทียนจงเสด็จลงมาเอาเคียงสักการบูชาพระคอ อันนี้ทวันเทินวินาเสตุ ก็จงให้หายอุปทวะอันตรายทั้งหลายทั้งภายในและภายนอกแก่เจ้าเหยาเจ้าเลียนทั้งหลายผู้นี้นุราเทวราเจ้าตนหนึ่ง <coughs> โยทิตอาคเนสักเขียนมาให้เป็นเหตุแก่เจ้าเหยาเจ้าเฮียนเจ้าทงเจ้าเทียนจงเสด็จลงมาเอาเคียงสักการบูชาพระเคราะห์อันนี้ทวันเทินวินาเสตุ ก็จงให้หายอุปทวะอันตรายทั้งหลายทั้งภายในและภายนอกแก่เจ้าเหยาเจ้าเลียนทั้งหลายผู้นี้นุราเทวราเจ้าตนหนึ่งอยู่เบี่ยงทักษิณสักเขียนมาให้เป็นเหตุแก่เจ้าเหยาเจ้าเฮียนเจ้าทงเจ้าเทียนจงเสด็จลงมาเอาเคียงสักการบูชาพระเคราะห์อันนี้ทวันเทินวินาเสตุ ก็จงให้หายอุปทวะอันตรายทั้งหลายทั้งมวลแก่เจ้าเสียเจ้าพาเจ้าสตาเจ้าทงเจ้าเทียนอันนี้ก็ข้าเถินนุราเทวราเจ้าตนหนึ่ง อยู่เมียงหอราดีสักเขียนมาให้เป็นเหตุแก่เจ้าเหยาเจ้าเฮียนเจ้าทงเจ้าเทียนจงเสด็จลงมาเอาเคียงสักการบูชาพระเคราะห์อันนี้ทวันเถินวินาเสตุ ก็จงให้หายอุปทวะอันตรายทั้งหลายทั้งมวลแก่เจ้าเสียเจ้าพาเจ้าสตาเจ้าทงเจ้าเทียนอันนี้ก็ข้าเถินนุราเทวราเจ้าตนหนึ่งอยู่เบี่ยงปัจจิมสักเส้นมาให้เป็นเหตุแก่เจ้าเหยาเจ้าเฮียนเจ้าทงเจ้าเทียนจงเสด็จลงมาเอาเคียงสักการบูชาพระเคราะห์อันนี้ทวันเถินวินาเสตุ ก็จงให้หายอุปทวะอันตรายทั้งหลายทั้งภายในและภายนอกแก่เจ้าเหยาเจ้าเลียนทั้งหลายผู้นี้นุราเทวราเจ้าตนหนึ่งอยู่เบี่ยงพยับสักเส้นมาให้เป็นเหตุแก่เจ้าเหยาเจ้าเฮียนเจ้าทงเจ้าเทียนจงเสด็จลงมาเอาเคียงสักการบูชาพระเคราะห์อันนี้ทวันเถินวินาเสตุ ก็จงให้หายอุปทวาอันตรายทั้งหลายทั้งภายในและภายนอกแก่เจ้ายาวเจ้าเลี้ยนทั้งหลายผู้นี้รู้ราเทวราเจ้าตนหนึ่ง อยู่เวียงอุดรสะเข็นมาให้เป็นเหตุแก่เจ้ายาวเจ้าเฮียนเจ้าทงเจ้าเทียนจงเสด็จลงมาเอาเคียงสักการะบูชาพระคออันนี้ทวันเถิดวินาเสตุ ก็จงให้หายอุปทวาอันตรายทั้งหลายทั้งม้วนแก่เจ้าเสียเจ้าพาเจ้าสตาเจ้าทงเจ้าเทียนอันนี้ก็ข้าเถิดนุราเทวราเจ้าตนหนึ่งอยู่เวียงอีสานสะเข็นมาให้เป็นเหตุแก่เจ้ายาวเจ้าเฮียนเจ้าทงเจ้าเทียนจงเสด็จลงมาเอาเคียงสักการะบูชาพระคออันนี้ทวันเถิดวินาเสตุ เทวันเถิดนุราเทวาเจ้าตนหนึ่งอยู่เวียงอีสานสะเข็นมาให้เป็นเหตุแก่เจ้ายาวเจ้าเฮียนเจ้าทงเจ้าเทียนจงเสด็จลงมาเอาเคียงสักการะบูชาพระคออันนี้ทวันเถิดพุ่งขาทั้งหลายของการคนขวย หามานำยังเชียงกิญาอุสาพระคออันนี้ถวายแก่เทพยุราเจ้าทั้งหลายมีข้าวดำข้าวแดงแกงส้มแกงหวานข้าวขาวทุ่งซอทุ่งไส้ทุ่งดำทุ่งแดงทุ่งเหลืองเศษสัตว์พัดจมอนหูแห้งหูกาหูหมูหูมาสังกญาทุกอย่างเชียงกินมีทุกอันสรรพสันมีทุกสิ่งมีทั้งกล้วยมาคู่เรายาปลาปิ้งข้าวเปียกและข้าวสาร สรรพสันมีบ่ให้ถวายแก่เทพทอนไทยจงเสด็จมาคออันนี้นี่เมียเมียงบนผลเอาคอจากคนนี่เมียเมียงฟ้าตั้งแต่นี้เมียนาก็จะได้เห็นเห็นยาได้หูสิบปียาได้มาเห่าเก้าสิบปียาได้มาพานผมสิทธิสวหายะ ขอต่อตนทนต่อเหนียวขอเขาเนี่ยในชิงคอยหายหมดเสียมือนี้วันนี้เพิ่นมักถอยใส่คำตายคอยหายหมดเสียมือนี้วันนี้ข้อวัวกล้วยตายจากเจ้าคอยหายหมดเสียมือนี้วันนี้ ข้อผู้เฒ่าตายจากลูกหลานคอยหายหมดเสียมือนี้วันนี้ข้อคุณกวนตายเสียจากบ่าว คอยหายหมดเสียมือนี้วันนี้ข้อเฒ่าตายจากนางคอยหายหมดเสียมือนี้วันนี้ข้อทุกข์อยากให้บ่มีสังคอยหายหมดเสียมือนี้วันนี้ข้อทางหลังเพิ่นอ้อมขาข้อทางหน้าเพิ่นอ้อมฟันคอยหายหมดเสียมือนี้วันนี้ หวนไปเขาทำเป็นงูหวนไปอยู่หูเป็นเงียบคอยหายหมดเสียมือนี้วันนี้หวนไปเรียกม้วนบ้านเมี่ยงบนหวนไปกลัวเมี่ยงค้นที่ภาษาคอยหายหมดเสียมือนี้วันนี้คนหัวขึ้นไปเที่ยวเมี่ยงแม่นคนแขแขนไปอยู่หลอมแขนหายหมดเสียมือนี้วันนี้ควรหัวขึ้นเอาของเมียถวายแทนตื้อขึ้นสู่มือเมียเป่าแทนเนื่องคอยหายหมดเสียมือนี้วันนี้เฮียนสีลมเป็นว่างเฮียนสีพังเป็นห่วยคอยหายหมดเสียมือนี้วันนี้ ตูนันตูคนโตนุราเทวราเจ้าทั้งหลายขอให้ปัดอัตภเกณฑ์ให้ขอให้ภายนี้สัพพะสิทธิภาวันตุเต สักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตเสนาโสทินานาสันตุปัตตวาสัพเพทุกขาวุปัตเมนตุเตสักกัตตวา ธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริราหูปัตมนังธรรมเตเสนาโสทินานาสันตุปัตตวาสัพเพ พยาวูปัตเมนตุเตสักกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเสนาโสทินานาสันตุปัตตวาสัพเพโรคาวูปัตเมนตุเต ยันทุนนิมิตังอวมังคารัญจโยจามนาโปสกุณาสาสโท ปาปะกโหตุสุปินากันตังพุทธานุภาเวนะวินาศเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังคารัญจโยจามนาโปสกุณาสาโทปาปะกโหตุสุปินังอาการตังธัมมานุภาเวนะวินาศเมนตุยันทุนนิมิตัง อวมังคารัญจโยจามนาโปสกุณาสาโทปาปะกโหตุสุปินากันตังสังฆานุภาเวนะวินาศเมนตุ อาทิอุณหัสสะวิสโยโลเกนุตโรสัพพสัตตหิตาทายาตังตวังคันหิเทวเตปริวันเทนาสทันเทอมนุเสหิปาวเกพยเกนาเควิเสภูเตกาปนาเนนวะทัพพสมามาลมุตโตทเปตวะกมลายิตังกเสวานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสทาสุทธาสีรังสมาทายาธัมมังสุจริตังจเรตเสวานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสทาลิขิตังกิติตังกูสังธารานังคลุงปริสังเทสนังสุตวาตัสสะอายุปวัสติเต สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเสนาระคังวันทามิสัพพะโส กรรมสะปมหิกรรมทายโทกรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสารโนยังกัมมังกนิสามิกนยานั่งว่าปาปะกังว่าตัสสะทายาโทภวิสามิ กราบลง กราบ สัตตะครังขมิตสามิอุมมังคังคัตตุราหู ไปที่ราชบ่ โตไปโต ไปไปไป สามเดียว ไป นั่นยางไปเดียว
ตามเดียว
นะ โอ้เลี้ยวปากเงี้ยนบอกหงอก
เงี้ยจานจานเพื่อนว่า
เออนั่นนะไป
มันคือตะลุยเด้อ
ฮะ
มันคือตะลุยเด้อ
นี่คือตะลุยแล้วอย่าง
บ่อย่าคือตะลุย
โอ้ โอ้ยมึงเขา
โอ้ยบ่
สีสีฝ่ายที่นี่แม่นฝ่ายพระพรหมพระมรมมหาราชเที่ยเกากาดคอนลงมามีพระคาถาอุปคุตอยู่นำมีคาถาพระธรรมครบถ้วนพญาอินทร์ด่วนจงด่วนมาหาจงลงมาว่าให้ลูกว่าให้ผูกเอาขวนว่าสมควรผูกไว้ให้เป็นใหญ่ในโลกาขวนเขามาผูกแขนคอผูกอนอคุณเฮียนให้เจ้าใสเป็นปานเดือนยามีเมฆให้เป็นเอกในเมียงคนยาอยากจนอึดอยากย่ำเจ้าปากมีคนถามผิวพรรณงามผุดพองสีใสซองนางท่องท่าย่ำไปมาเจ้าอึดอาดยอดญาดังพญาสังสารให้เจ้ามีบริวารพ่อมือดีโรดลื่นคนทั้งหลายมียิ่งไส้เป็นข่อยขามีสั่งมาตัวงามมีคนหามแหนแห่ให้เจ้าดีกว่าพ่อกว่าแม่ทั้งหลายมีของขายเต็มบ้านมีอยู่หันยังน้องมีหน้าน้องและหน้าหวยมีคนช่วยการงานอายุนานปานพระอุมาและนางวิสาขาสุขเลือดแสนประเสริฐดังนางพุทธดีมีขันติดังพระเตเมใบให้เจ้าใหญ่ดังพระอิศวรอยู่เขาไกรราชงามองค์อาจดังพระหน้าได้บ่มีไฟท้อคือหน่อยนอสีดามีปัญญาดังสีปาดให้สลาดดังสีสนนไส้คิดอันไหนข้าอันไหนก็ให้เจ้าได้สมดังคำมักคำปรารถนามาอะอูอูอามานาซาดีเกียให้เจ้าอยู่ดีแห้งเด้อให้มีอนุโนสุขังพลังให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเมืองได้เพิ่งพาอาศัยกันให้มีอนุโนสุขังพลังเอาพวกวันเฮา ม่วนยาไปว่างแนว ตกใจตื่นไข่เลย
แสดงว่าไปหอดจะตีหาเพิ่นว่า
ก็จะว่า
เออ
นกก่อนย่างเพิ่นผู้ใดผูกก็นกมืออันสิเพิ่นนกโตแต่โต
เออ มืออ่อนๆไว้ เออมืออ่อนไว้บ่ผิดหรอก อ่อนไปอ่อนมาได้เงินเขาเจ้าเลย
มันเขาแม่เขามาผูกแต่เพิ่นนกก่อนบ่ได้
เออ เออให้นมไปรอดเออเฮ็ดไปดีได้รอดจำไว้แต่มื้อนี้ล่ะไอ้ว่าแต่ไผไปผูกเขานมมานวด
ขายเด้ เออ จับไปรอด
ก็
เอ้ยผูก
อันเฮาไปไหว้
อืม
เคยเห็นเคยเห็นสสหาเสียงว่า
เออ เออ
เฮาไปไหว้
เขาว่ารู้จักความตัวบักเขาจะว่า
แบบว่า ตื่นตื่นขึ้นมานบหมดนบหมดเมียวะ
ใหญ่ใหญ่กะนบ
แล้วก็
เอาไปยัง
เอาถามดีๆสิ
เอาไปยังคือคือว่าเป็นนบเมียวะมันอยากว่ามันบ่อยากมากาใหายวะ
มัน ไปไหว้เจ้าหน้าที่นะ ย่าย่าย่าไหว้ย่าไหว้ผมผมเจออยู่บ่ยื่น ว่านี้ยินสามเที่ยหรอกไปไหว้ไหว้เขาเจ้าว่าเขาเจ้าเป็นหน้าที่เจ้าหน้าที่เนาะย่าไหว้ผมผมจะอยู่บ่ยื่นเหรอ
เขาไหวเขาเขาต้องไหวก้อนเฮาแม่นบ่
เออเขาไปยกมือไหว้ย่าไหว้ผมว่า
เขาต้องไหวก้อนเฮาอะ
ได้ว่ารักมึง
ได้ยัง
นะ
ได้
ไปยังปุ่ม
ไอปลาเด้อ ตัวบักใหญ่เนาะ
อันเมื่อว นี่ได้บ่หรือตัวละร้อย
กินว่าโรปลาน้องเอก
โอ้ยไม่ทันได้กิน
ได้กิน
กินข้าวเดียว
สู้อีเด็กมาเย็น
นี่ก็ไปพุ่นเด็ด
ไปไหน
โอ้นิดหน่อย
เออ
โอ้
ง่วงขันออกคอกด้วย
ว่ามันอีเด็กมามาสันเด็กนี่ไปเทียดแน่
มาเดี๋ยวยายนี่ก็บอกเนาะมายามไหนก็บ่บอกให้ถามโม
ถามมาเอาเอง
เออที่กูไปโอ้โหย
บ่แม่นแนว
ได้ถามมาบ่ได้เห็น
ถามมากับมาผู้เดียวน่ะกันถามมาเนาะ